อยู่ทางน้ำที่ไหลมาเข้าห้องน้ำนะ ตอนนี้น้ำไม่มานะ น้ำไม่มา หลวงพี่ก็จะพาสำรวจ ว่าทำไมน้ำถึงไม่มา เพราะว่าพ่อใหญ่ศรีก็มาเดินท่อใหม่ให้แล้วนะ เดินท่อใหม่ให้แล้ว นี้เป็นกุฏิหลวงพี่เปา หลวงพี่เปาไปจำพรรษาอยู่ที่วัดด่านพระอินทร์นะ ด่านพระอินทร์ มุกดาหาร พี่พาสำรวจ ตรงนี้ก็ผ่านอยู่นะ ไม่ได้ปิดไว้นะ ประตูหน้าต่างนี้ขโมยเข้าลักของ เพราะว่าเปิดไว้ เปิดไว้ดูหลวงพี่เปาว่าเสพยาหรือไม่นะ ขโมยก็เลยเข้าลักของ ตรงนู้นเป็นโรงเรียนนะ ทีนี้ไปดูที่ห้องน้ำสิ ว่ามีน้ำไหลออกมาหรือยัง มีแล้วนะ ได้ยินเสียงน้ำไหล สาปแช่ง ขอให้มันจิบหายวายวอด ตายห่าตายโหง ดับโคตรดับเสีย ตายดับตายวายนะ เพราะว่าจะต้องใช้น้ำ ปิดไว้ไม่ได้นะ จะต้องใช้น้ำ มาปิดไว้อย่างนี้ไม่ได้นะ ให้ตายดับตายวาย ดับโคตรดับเสียนะ รูปอื่น เขาก็ต้องใช้น้ำนะ จะมาปิดไว้อย่างนี้ไม่ได้นะ จะมาปิดไว้อย่างนี้ไม่ได้ สาปแช่งให้ตายดับตายวาย ตายห่าตายโหง ดับโคตรดับเสีย อย่าได้มีมื้อผ่อนนะ มีแต่หนักเข้าเรื่อยๆ ทุกภพทุกชาติ บ่ว่าเกิดเป็นหยังก็ซ่าง เพราะว่ามีเหตุการณ์ไง ช่วงกุฏิหลวงพี่เปานะ ข้างหลังนะ ท่อน้ำมันแตก ท่อน้ำมันแตก ทีนี้หลวงพี่เปาก็จะไปซ่อมนะ ไปซ่อมนะ ก็ถูกห้ามไว้โดยพระรูปอื่นนะ หลวงพี่เป็ดก็เลยบอกว่า ก็ไปบอกพ่อใหญ่เจ้าสิ ไปบอกพ่อใหญ่ศรีมาซ่อมให้นะ เพราะว่าน้ำมันไม่ไหลเข้าห้องน้ำเจ้านะ มันก็ไม่ไหลมาเป็นปี เป็นพรรษานะ ก็เลยบอกว่า มาเข้าห้องน้ำข้างนอกนะ ห้องกลาง ซึ่งเจ้าเคยใช้นะ ห้องกลางนะ หลวงพี่เปาก็ออกมาใช้ห้องกลางนะ ข้างนอกนะ ที่บอกว่าห้องน้ำของหลวงพี่เปามันไม่มีน้ำใช้ มันสกปรก ก็เป็นเพราะว่าท่อน้ำมันแตกไง ข้างหลังห้องหลวงพี่เปา น้ำไม่สามารถที่จะเข้าไปในห้องน้ำหลวงพี่เปาได้นะ หลวงพี่เปาก็เลิกใช้ห้องน้ำในกุฏิ ก็ออกมาใช้ห้องน้ำข้างนอกนะ ที่บอกว่าห้องน้ำไม่มีน้ำ ห้องน้ำเลยสกปรกนะ เพราะว่าท่อข้างนอกมันแตกนะ แตกเป็นปีแล้วนะ เป็นปีแล้ว หลวงพี่เปาก็จะไปซ่อมนะ พระรูปอื่นก็บอกว่าไม่ต้องไปซ่อม ปล่อยไว้อย่างนั้นแหละ หลวงพี่เป็ดก็เลยบอกว่า ก็ไปบอกพ่อใหญ่เจ้าสิ พ่อใหญ่เจ้าเป็นมัคทายกวัด ก็ไปบอกพ่อใหญ่ศรีเจ้ามาดูนะ นะ ทีนี้มีปีกลายเหรอ หมอลำมาลำที่บุญ งานบุญบั้งไฟนะ ก็ศิลปินเขาก็มาสรงน้ำที่วัด แต่ว่าวันนั้นน้ำไม่ไหล นี่เหรอคือสาเหตุสำคัญ ไปปิดอะไรนะ มิเตอร์น้ำไว้นะ ไปเปิดไว้ ไปปิดไว้นะ ไปปิดไว้นะ นี่แหละเขาเรียกว่า เสียน้อยเสียยาก เสียมากเสียง่ายนะ ไปปิดไว้ ทีนี้เมื่อวานกับเมื่อวันซืน ก็พ่อใหญ่ศรีกับคณะก็มาเดินสำรวจดูว่า ทำไมน้ำที่วัดนะ มิเตอร์น้ำทำไมมันเพิ่มขึ้น มันหมุนอยู่ตลอดเวลานะ ก็ท่อมันแตก แตกที่หลังห้องหลวงพี่เปาเอย ตรงไหนที่มัน ตรงนี้ก็ใช่ นู่น หน้าศาลของหลวงปู่นวลนะ ที่เป็นก๊อกน้ำ เอาท่อไปใส่ แต่ว่าไม่มีกาวติด เพียงแต่เอาผ้าพลาสติกไปพันไว้เฉยๆนะ หลวงพี่เป็ดก็เลยเอากาวไปใส่ กาว 3K ที่หอมๆนะ เอาไปใส่ไปติดไว้นะ มันนะ ก็เลยใช้ได้นะ ตรงที่ห้องน้ำที่ห้องหลวงพี่เป็ดกับห้องหลวงพี่ปอน มันเป็นก๊อกน้ำมันหลวม ก็เลยดึงออก ดึงออก ก็เอากาว 3K อะ เอาไปติดก๊อกน้ำนะ ก็ใช้ได้นะ นี่ จะมาปิดไว้อย่างนี้ไม่ได้ อันนี้มันเสียน้อย เสียมาก เสียยาก เสียง่ายนะนี่ คณะศิลปินเขามาอาบน้ำที่วัดปีกลาย นี่เหรอคือสาเหตุที่บอกว่า วันงานน้ำไม่ไหลนะ จิตใจทำด้วยอะไรนะ มันมีงานน้ำไม่ไหล จิตใจทำด้วยอะไรนะ จะต้องสำรวจดูว่าไฟใช้ได้ไหม น้ำใช้ได้ไหม ในวันที่มีการมีงานนะ ไม่ใช่ว่าทำนิสัยเห็นแก่ตัวนะ เกิดมาได้ยังไง เกิดมาแบบไหน เลี้ยงดูยังไงนะ สั่งสอนกันแบบไหน ใครเป็นครูของพวกเจ้า ทำไมเลวเหลือเกิน ใครเป็นครูของพวกเจ้า ทำไมเลวเหลือเกิน ชาติกำเนิดเป็นยังไง ชาติกำเนิดเป็นยังไง หน้าตาดี แต่งตัวดี มันก็ใช้ไม่ได้หรอก มันสู้ไอ้พวกที่ผ้าขี้ริ้วห่อทองไม่ได้นะ มันสู้พวกนั้นไม่ได้เลย น้ำเนี่ยจะต้อง อยู่ที่วัดเนี่ยจะต้องใช้ตลอดเวลาเด้ จะต้องใช้ตลอดเวลานะ บางครั้งอากาศร้อนก็ต้องส่งน้ำ ทำกิจหนักเบาก็ต้องใช้น้ำ ซักเสื้อผ้าก็ต้องใช้น้ำนะ จะมาทำแบบหมากินความคิดไม่ได้นะ แบบทำแบบนี้เขาเรียกว่าหมากินความคิดนะ เอาแค่นี้แหละ